หนึ่งสองเอา
วันนี้เราจะไปแกล้งพันปีศาจนะครับมีกบ กบน้อยๆน่ารักน่ารักสองตัวนะครับ มีผมกับมโนพัฒน์เดี๋ยวบุญมาเป็นมือถ่ายนะครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่เลย ตามไปดูกันตามไปดูกันตามไปดูกัน
เอาแบบทีเด็ดเลยนะ
เอาไปดูชัดๆเลยนะ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ถือ
ตามไปดูกันเฮ้ยสาพร ดูด้วย เดี๋ยวคลิปเลยเด็กกันนะ ตามมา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 
เฮ้ยโทรศัพท์หล่นแล้วเนี่ยเฮ้ย โทรศัพท์หล่น เฮ้ย เนี่ยเล่นโทรศัพท์หล่น
อะไรนะ
เดชหัวตั้งสู้คอย
เดี๋ยวคอย
สั่งที่ไม่มีความหมายใช่ไหม
มันหายกลัวแล้วนี่หว่า
หัวตั้งสู้
มันหายกลัวแล้วเนี่ย
หายกลัวแล้วเหรอ เอาตัวมาเลยตัว
ตัวเลย
เอาเป็นตัวเลยก่อน
อย่า เอ้า
เอาเป็นตัวเลยนะ
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวรอโอเค
หยุดตัวกัน